สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาแวะเก็บเห็ดหำวันเนาะ นี่ น้ำตกเดี๋ยวจะข้ามน้ำตกนี่ไป ให้เจ้า นี่ป่า ป่าต้นสน ข้ามน้ำตกนี้ไป นี่จะเป็นดอยน้อย ป่าแถวนี้จะเป็นดอยอย่างเงี้ยเจ้า ขึ้นยาก <laughs> เฮ้เจ้าติดตามกันเนาะจะได้เห็นอย่างพ่องหา วันนี้ เฮ้เจ้า เนี่ยเจ้า ขึ้นมาก็เจอแต่เห็ดนี่ นี่ก็ ห้องเห็ดนอเนี่ย เห็ดจืดอย่างกับโอ้นี่ ลืม <laughs> เนี่ยคนน้องเขากินอยู่ เขาบอกเขากินอยู่เอาไปจิ้มพอแล้วเจ้านี่ มันก็ มันบอกค่อยหวาน ก็เลย มาเอาแหม เนี่ยเจ้ามันจะเป็นปลาแบบ เนี่ย มันจะขึ้นดอยแบบนี้ นี่ตีทึบๆบ่ออกปีนี่ เฮ็ดห้านี่ มาเจอเฮ็ดขาวๆเฮ็ดพิษอันนี้ เนาะ งามขนาดเจ้านี่ เฮ็ดพิษ เจ้าเดี๋ยวไปพอเฮ็ดห้าก่อนเนาะออกบ่ออก เนี่ยจะขึ้นไปทางนี้เจ้า โอเคเจ้า หาต่อหาต่อเนี่ยมาเจอเฮ็ดนี่มา จะปอกจักแป๊ก อยู่บนนี่วะเนี่ย งามอยู่ งามแต่กินไม่ได้ เนาะมาเอาเนาะ โอเคเจ้า ไง <laughs> ใครมาพอ อืม เฮ็ดนี่เป็นวงกลมเลยนะ ปุ่นอะ วงกลมไปปุ่นอะ โธ่ เฮ็ดอย่างล่ำเหลือ เฮ็ดดีกินพ่อง นี่อันนี้ดีกิน นี่อันนี้ดีกิน นี่จะเป็นเฮ็ดเบื่อก็เฮ็ดอย่าง นะ งามเท่าน่ากินอยู่ แต่บักกล้ากินเจ้ากลัว <laughs> ไม่กล้ากินเลยกลัว เฮ้เจ้า เนี่ยมาป้าเฮ็ดปวก เฮ็ดออกปวกหมด บ้านหมด หรือ ถ้าแล้วมีคนนอ เอาเปี้ยอยู่ ว่ากินได้วะ นี่ แต่บักกล้าเก็บกินเจ้านี่ งามงาม นี่ถ้าเป็นเห็ดบ้านเฮากับเห็ดเฟืองนะก้านี่ออก เอาปิ้งเนาะ ปิ้งตามน้ำพริกถ้าจะลำ แต่บอกกล้ากินเนอะ บอกกล้ากินเจ้าเนาะ โอ้ เห็ดหมดหมดเออลืมไปหมด กองหมดเจ้า โอ้กองไงแต่ใหญ่แบบหมดนี่ เจ้า นี่ เฮ้ย เนี่ยเจ้า เป็นนางงามกันอยู่ เป็นนางงามข้างถนนอยู่นี่วะเนี่ย เฮ็ดนี่ก่อน เจ้า ถนนให้นี่ คนจะเดินออกกำลังกาย นี่ เป็นนางงามข้างถนนนี่วะนะ <laughs> เจ้า ปลาเห็ดแดงนี่ดอกเจ้า ก็พอกินได้อยู่ นี่ เอาเอาเนาะ วันนี้ยังมาได้เฮ็ดเลย ยังมาได้เฮ็ดห้าเลยวันนี้ ป่านี่มีคนเก็บหลายเจ้า มีคนเข้ามายื้อหลาย มันก็เลยโอ้ นี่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  หันก็เจ้านี่เนี่ย ปลาละปลาละ โอ้อยู่นี่ดอกอีหวะนะ ต้องหมาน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  อืมอ่ะนะ เจ้า โอ้ เจ้าเนี่ยดอกกำลังงามเลย เท่าหมาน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 มานี่ นี่เจ้า ก็จะปะเนาะ ก็จะปะเนาะอีน้อง อีน้องคนงามมาอยู่นี่คนเดียว เฮ้ยนก เจ้านี่เข้าป่ามาคนเดียว เข้าป่ามาคนเดียวนี่ เลิกงาน แล้วก็พักแข่งพักขา แล้วก็ขึ้นมาเนี่ย <laughs> จะเจ็ดโมงละหกโมงกึ่ง เจ้า หาต่อกันเนาะ ได้เห็ดอย่างฮะ เจ้าเขาตีหิมน้ำตะกี้นั่นลงมาได้ดอกเดียว นี่ ได้ดอกเดียว เนี่ยข้ามมาเขาเนี่ย ใกล้กันเนี่ยจ้ะ พอนอจะปะอย่างห่วง <laughs> โอเคเจ้า โอเคเจ้า ชอบกันเนาะ นี่เจ้า ลงมากับป้านี่ดอกเออ แมงกิน อ๋อ อยู่คนเดียวแมงกินให้หมด นั่นเจ้า ตีมืดมืดทึบทึบ มันบ่ค่อยออกนี่ตีกลางกลางอีก นี่เจ้าพอกัน ให้อย่างทำนะ น่ะนี่ ต้นดอกมันจะออกสีหลงๆนิดหน่อยนี่ โอ้ เข้าหัวลำเจอกันนี่ โอ้เดี๋ยวก่อน โอ้ เข้าแตะ เดี๋ยวกันแกะอันนี้มันออกไง โอ้ย เท่าเอาเจ้านี่ อืม เท่าเหี่ยเท่าเหี่ย มีคน มีคนแกะไว้นี่อยู่เนี่ย มันจะออกปีลงๆที่ นี่ เจ้า เจ้ากันเนาะ เจ้า เฮ็ดอะไรอย่าง นะออกที่ยาจีเลย เดี๋ยวก่อน นี่จัดงามอ่ะ เดี๋ยวบอกกล้ากินนะเจ้า นี่ออกมาแต่นักว่ะ เนาะ เจ้า นี่นะ นี่เฮ็ดสีน้ำเงิน สีน้ำเงินสีม่วง โอ้อันนี้ผิด มองมองที่นะ กลัวกลัวกลัว นะ ยายเป็นนางงามแล้วเจ้านี่นะ โอเคเจ้า เจ้า เฮ็ดที่อีก็มีเนอะ นี่ เฮ็ด เหมือนมันเฮานะเฮ็ด มันเฮากินอยู่นะเฮ็ดนี่ แต่ที่นี่บักกล้ากินเจ้านี่ กินเฮ็ดไปเลยก็บ่ได้นะเจ้า เนี่ยเจ้า มันจะ เหมือนกับ เป็นแบบเนี่ยจีๆมันอยู่เนี่ยเจ้า เนี่ยเจ้าท้ายคือพอเนาะ เฮ็ดดีกินเฮ็ดบ่ดีกิน มันเป็นจะได้ ป่าตั้งเพศมันมีเฮ็ดอย่างผ่องเอ๋เนาะ เนี่ย นี่เฮ็ดน้อยๆจีเจ้า ออกตาม เนี่ยเจ้า เดี๋ยวเจ้า เนี่ยเจ้า ลงมาเจอ เท่าไหร่ละ อืม เท่าไปหมดเจ้านี่ เสียดายทุก เอาข้างหินนี่แต่ สับปะรด เอาหอมก่อน เดี๋ยวนี้ละนี่ละ บ้านนี้ดอกเจ้านี่ เฮ็ดเฮ็ดตก เฮ็ด ขมิ้นปะตะกี้ เห็นไหม เคอยู่ดอกนี่ เคดูเจ้านี่ ออกเวลาไม่ลุ้นเปิ่น มีมก็มีมก็ เป็นติทึบทึบ อืมสุดท้ายมือนี่เนาะ สี่ห้าดอกเท่าหมด แม่เจ้า ใกล้ๆบ้านคนนี่มาได้ ใกล้ๆบ้านคนนี่มาได้เจ้า มาเก็บวันนั้นน่ะนะ แต่บหันมูนี่สักกำ ตันพอ เจ้า โอเคเจ้า เนี่ยเจ้า หันก็เห็น <laughs> อย่างไปอย่างมา วนไปวนมา ป้านี่หำดอง ใครรู้แกหายละ แต่ก็ พี่อยู่เก่ง แกก็ล้ำอยู่เจ้า พอดอกนี่เหรอเออดอกนี้ ดอกนี้มันได้ละ ขาลายดอกนี้ เจ้า นี่ ตั้งนี่แต่แต่ นี่เจ้า เดี๋ยวขึ้นไปพอนี่เหรอ จะมีก่อนนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขึ้นไปพอนี่ก่อนเนาะเจ้า เนี่ยเจ้า นี่ ป้านี่มันดอก เดี๋ยวกันนะ อืม ขาใครลูก อ่อนเห็นละเท่า งอ โอเคเจ้า อืม คือมัน นี่นะอันนี้มันดีแล้วจ้ะ เสียละเฮ็ดน้ำหม่อย เฮ็ดน้ำหม่อย วันนี้บ่เอาจ้ะเฮ็ดน้ำหม่อย เจ้า เจ้าสรุปแล้วได้เฮ็ดป้อหลายวันนี้ ขึ้นมาขำ เจ้า อิดหัวแห่หัวแห่ เนี่ยจ้ะ บรรยากาศบนเขานี่ ตางขึ้น นี่จ้ะ ดอกไม้ก็จะเปลี่ยนสีละ ดอกไม้ใบไม้ นี่ละ แม่ถ่ายพอ นี่นะนะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเจ้า นี่ เนี่ยเจ้า ให้แต่เอี้ยวอะ <laughs> เฮ็ด ขาใหญ่ๆเหี้ยขาหนึ่ง นี่เนี่ย โอเคเจ้า เดี๋ยววันผูกจะเสาะหาไม้ น่าเจ้า ผูกก็เสาะหาไม้ เลิกงานเสร็จ ขึ้นเขาออกกำลังกาย หลดซ้อเฮ็ด <laughs> โอเคเจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะเจ้า ขอบคุณขอบคุณจัดนักที่รับชมคลิป เจ้าสวัสดีทุกคนเจ้า ไหล เย็นใสขนาด นี่ จะ ไหลยาวเลย เจ้า